หมอปายคุณพ่อรับคำขอโทษหากมาจากก้นบึ้งของหัวใจ หมอปายคุณพ่อรับคำขอโทษหากมาจากก้นบึ้งของหัวใจแต่เรื่องทำร้ายต้องว่าไปกฎหมายด้านพ่อฝากตำรวจอย่าทำตัวเป็นเห็บหมา จากกรณีที่ชายชาวสวิตเซอร์แลนด์และภรรยาคนไทยทำร้ายร่างกายนางสาวธารดาวจันดำหรือหมอปายที่จังหวัดภูเก็ตแต่อ้างว่าไม่ได้เตะแต่อย่างใดเป็นเพียงการล้มใส่เท่านั้นพร้อมทั้งโชว์บาดแผลที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณเท้า ต่อมาชายชาวสวิตเซอร์แลนด์และภรรยาคนไทยแถลงข่าวยอมรับและขอโทษนางสาวธารดาวและครอบครัว ล่าสุดวันที่ 1 มีนาคม 67 นางสาวธารดาวเล่าว่าวันที่เกิดเหตุคือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 67 ตนและเพื่อนรับประทานอาหารเสร็จ จึงได้มาเดินเล่นบริเวณชายหาดเมื่อเดินมาเรื่อยๆจนรู้สึกเหนื่อยเมื่อหันไปเห็นบันไดที่ยื่นลงมาบริเวณหน้าหาดจึงได้ไปนั่งพักอยู่ที่บันไดขั้นที่2นับจากขั้นล่าสุดนั่งได้ประมาณ 2-3 นาทีก็มีชายชาวต่างชาติก่อเหตุตามภาพคลิปวิดีโอที่ปรากฏตามข่าว ซึ่งจากคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าชายคนดังกล่าวเดินเข้ามาทันที เมื่อเห็นนางสาวธารดาวและเพื่อนเตะเข้าที่กลางหลังพร้อมสบถถ้อยคำหยาบคายแต่คู่กรณีออกมาปฏิเสธว่าแค่สะดุดล้มเท่านั้นแต่เมื่อมีคลิปวิดีโอนี้ออกมาเป็นการยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นจริงและตนก็ยืนยันว่าโดนหน้าแข้งของตัวผู้ก่อเหตุเข้ากลางหลังจริงๆโดยประเด็นนี้ก็สามารถพิสูจน์ทราบได้ด้วยนิติวิทยาศาสตร์ ทางคู่กรณีได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาไกล่เกลี่ย จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าจะต้องถูกดำเนินคดีมากกว่าชาวต่างชาติในข้อหาบุกรุกที่มีโทษจำคุก 4 ปี ดังนั้นจึงได้เสนอ 3 ทางเลือกได้แก่แยกย้ายต่างคนต่างขอโทษแยกย้ายไม่ต้องขอโทษต่อกันปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแต่ทางคู่กรณีได้บอกตนว่าต้องการให้ตนขอโทษแต่คู่กรณีจะไม่มีการขอโทษใดๆทั้งสิ้นและตนจะต้องติดคุก 4 ในข้อหาบุกรุก หมอปายเปิดเผยว่าในวันนี้คู่กรณีได้มีการแถลงข่าวขอโทษหากเป็นการขอโทษมาจากก้นบึ้งของหัวใจก็ยินยอมและจะรับคำขอโทษนั้นแต่ในเมื่อกระทำผิดไปแล้วก็ควรเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายและนอกจากนี้มองว่าการทำร้ายร่างกายไม่ควรเกิดขึ้นกับใครไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนหรือคนประเทศอะไรคนก่อเหตุก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่หลายๆคนรับไม่ได้ทั้งมองว่าไม่ได้ส่งผลต่อสภาพร่างกายเพียงอย่างเดียวยังส่งผลต่อสภาพจิตใจอีกด้วย ขณะที่นายเกษมจันดำผู้เป็นบิดาเปิดเผยว่าการที่คู่กรณีซึ่งเป็นชาวต่างชาติมีพฤติกรรมดังกล่าวเชื่อว่ามีคนระดับสูงหนุนหลังเชื่อว่าคู่กรณีที่เป็นชาวต่างชาติจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลในพื้นที่ส่วนประเด็นที่ตำรวจมีลักษณะคล้ายข่มขู่หลังให้ข้อมูลทางกฎหมายในข้อหาบุกรุกเนื่องจากกฎหมายบุกรุกมีทั้งหมด3ข้อแต่ทางเจ้าหน้าที่กลับเลือกที่จะบอกข้อหาที่หนักที่สุดมองว่าอาจต้องการทำให้ลูกสาวของตัวเองเกิดความกลัวทั้งมองว่าตำรวจที่เข้าไปในพื้นที่ควรจะปกป้องประชาชนที่ถูกกระทำไม่ใช่ปกป้องคู่กรณี ซึ่งมันผิด ดังนั้นตำรวจอย่าเป็นเห็บหมาต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่เช่นนั้นสังคมไทยจะอยู่อย่างไรต่อไป และอยากให้กรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างในสังคมไทยและควรจะมีการจัดการพื้นที่ในการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตใหม่จะต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการเข้าไปใช้พื้นที่ได้และอยากให้คนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตออกมาเพื่อเปล่งเสียงออกมาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ พร้อมยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องนี้ก็มีความกลัวเนื่องจากเราเป็นคนมือเปล่าแต่ต้องยืนหยัดในหลักการที่ทุกคนจะต้องมีความเสมอภาคในกฎหมายและอย่าคิดว่าเป็นหมอจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษหากเป็นคนธรรมดาฐานะทางสังคมก็ควรได้รับการดูแลมากกว่าคนที่มีฐานะทางสังคม